สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ มานำเสนอ รูป หลวงพ่อมานชุติโมนะครับผม หลวงพ่อมาน รูปนี้ถ่ายเมื่อ ปี 2510 น่าจะ 17 18 19เนี่ยนะครับเพราะว่ารูปนี้ ถ่าย เอาไปทำเหรียญรุ่นแรกแล้วก็มีรุ่นเดียวด้วยครับผมเป็นเหรียญ พระเครื่องของหลวงพ่อมานเหรียญรูปไข่ ปี 2519 แต่ ทำเหรียญต้องถ่ายก่อน 1 ปีอะไรประมาณนี้กว่าเหรียญจะเสร็จณสมัยนั้นหรือไม่แน่ใจครับผม ก็ หลวงพ่อมานนี่อาศัยอยู่ที่ วัด ทุ่งสว่าง ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม หลวงพ่อมาน ท่านร่ำเรียนวิชามาจาก หลวงพ่อไปลวัดกำแพงนะครับท่าน เคยไป อยู่วัดกับหลวงพ่อไปล วัดกำแพงที่กรุงเทพนะครับผมท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชา กับหลวงพ่อไปลด้วยครับผม ผมเห็นรูปนี้ตอนแรกโอ้โหรู้สึก ท่านขลังมากครับรูปนี้น่าจะถ่าย หน้าศาลานะครับเป็นหลวงพ่อนั่ง บนพื้นหญ้าน่าจะมีอะไรปูด้วยข้างหลังก็เป็น โต๊ะหมู่บูชานะครับผม ท่านก็ไม่ได้อยากให้ทำเหรียญมากเท่าไหร่นะครับ แต่ลูกศิษย์ลูกหาขอให้ทำ เหรียญน่าจะราวๆไม่เกิน 3,000 ประมาณนี้ครับผมเพราะว่า ปั๊มเหรียญแล้ว ได้100 กว่าเหรียญแล้วบล็อกยันหลังแตกนะครับผม ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากครับโอ้สมัยเป็นเด็กผมเคย ได้ยินแม่เล่านะครับว่าท่านลอยในวิหารโบสถ์ในวัดทุ่งสว่างได้โอ้โหผมก็ซื้อเสาะตามหาจนได้ ไล่เก็บช่วงเดือนตุลาคมนี่ครับเก็บได้ประมาณ7เหรียญถึง8เหรียญครับผม ท่านก็ ด้านเหนียวอยู่ยงคงกระพันนะครับ ครับและนี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อมานชุติโมรุ่นแรกแล้วก็มีรุ่นเดียวนะครับผม สร้างน่าจะไม่เกิน 3,000 เหรียญหรือเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลอีกทีนะครับมีทองแดงกับกระไหลเงินแล้วก็ชุบ นิกเกิลนะครับผม ก็ ลูกศิษย์ส่วนมากจะได้จาก คนกรุงเทพนะครับแบบคนกรุงเทพเอาไปเยอะแต่ในพื้นที่ก็มีนะครับผมเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆครับผม19ครับผม